มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือเรื่องที่กองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอล หรือ IDF เนี่ยเขามีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงใช้แต่ iPhone เท่านั้น เอ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไมกองทัพที่ขึ้นชื่อว่าไฮเทคสุดๆ ถึงเลือกเอาความปลอดภัยทั้งหมดไปฝากไว้กับระบบของ Apple เรามาหาคำตอบกันค่ะ พอได้ยินข่าวนี้ หลายคนอาจจะคิดไปไกลเลยว่า เฮ้ย อิสราเอลเขาสั่งแบนมือถือ Android ทั้งประเทศเลยหรือเปล่า ตอบเลยนะครับว่า ไม่ใช่ไม่ได้แบนอะไรกันขนาดนั้น แต่ว่าเรื่องจริงที่อยู่เบื้องหลังข่าวลือเนี่ย โอ้โห น่าสนใจกว่าเยอะเลยครับ คือเบื้องหลังเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมีคำสั่งทางทหารฉบับหนึ่งอยู่ครับ ซึ่งคำสั่งฉบับนี้เนี่ยแหละที่บอกอะไรเราได้เยอะมากๆเลย เกี่ยวกับวิธีคิดเรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ขององค์กรใหญ่ ๆ ในยุคนี้ โอเค งั้นก่อนอื่นเลยเรามาดูกันให้ชัดๆก่อนว่า ไอ้คำสั่งที่ว่าเนี่ยมันมีเนื้อหาว่ายังไงกันแน่ คำสั่งนี้ออกมาเมื่อ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ หลักๆ ก็คือผู้บังคับบัญชาที่มียศตั้งแต่พันโทขึ้นไป จะต้องใช้ iPhone เท่านั้นสำหรับการสื่อสารเรื่องงาน แต่ต้องย้ำนะครับว่าเฉพาะเครื่องที่กองทัพออกให้เพื่องานของกองทัพเท่านั้นนะ ส่วนมือถือ Android เครื่องส่วนตัวน่ะเหรอ ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมไม่ได้ห้ามอะไรครับ คำถามคือ แล้วทำไมต้องเปลี่ยน เหตุผลมันก็มีข้อเดียวเลยครับ เรื่องความปลอดภัยล้วนๆเลย ในโลกที่ภัยคุกคามดิจิตอลมันอยู่รอบตัวเราขนาดนี้ การป้องกันข้อมูลนี่คือภารกิจที่สำคัญที่สุดแล้ว คือต้องเข้าใจก่อนว่ากองทัพอิสราเอลเนี่ยเขาเป็นเป้าหมายใหญ่เลยของการโจมตีทางไซเบอร์ที่แบบซับซ้อนมากๆ ไม่ว่าจะแฮกกันตรงๆ หรือใช้สิ่งที่เรียกว่าวิศวกรรมสังคม คือการหลอกล่อให้คนเปิดเผยข้อมูลเอง ซึ่งเป้าหมายหลักก็แน่นอนครับ คือพวกเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่กุมข้อมูลสำคัญสำคัญไว้นั่นเอง หนึ่งในวิธีที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า Honeypot ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับการสร้างกับดักหวานๆ ขึ้นมาในโลกดิจิทัล สร้างมาอย่างเนียนเลยนะ เพื่อล่อให้เป้าหมายเดินเข้ามาติดกับเอง พอติดปุ๊บ ก็โดนขโมยข้อมูล หรือโดนยึดระบบไปเลย เป็นเทคนิคที่ฮิตมากๆ ในหมู่ผู้ไม่หวังดีเลยล่ะครับ พอรู้แล้วว่าภัยคุกคามมันหน้าตาเป็นแบบนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมคำตอบต้องเป็น Apple ซึ่งเรื่องเนี้ยมันต้องย้อนกลับไปดูที่ความแตกต่างแบบพื้นฐานสุดๆ ของสองค่ายยักษ์ใหญ่นี้เลยครับ ตรงนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องเลย Android เนี่ยมันเหมือนเมืองที่เปิดกว้าง ใครจะเข้ามาทำอะไรก็ได้ ปรับแต่งได้เยอะแยะไปหมด แต่มันก็แลกมากับความเสี่ยงที่มากกว่า ช่องโหว่ที่มากกว่า แต่ในทางกลับกัน Apple เนี่ยคือป้อมปราการเลยครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าระบบนิเวศปิด คือ Apple ควบคุมเองทุกอย่าง ทุกประตูทางเข้าออก ซึ่งมันก็ทำให้คนส่วนใหญ่เชื่อว่ามันปลอดภัยกว่า และที่สำคัญคือจัดการง่ายกว่ามากเวลาเกิดปัญหา จะเห็นได้ว่าวิธีคิดของ IDF เนี่ยเขาเป็นขั้นเป็นตอนมาก เริ่มจาก หนึ่ง. ระบุภัยคุกคามให้ชัดก่อนเลย พวกแฮกเกอร์ พวกวิศวกรรมสังคม สอง. ก็ไปเลือกแพลตฟอร์มที่ปิดประตูใส่ความเสี่ยงพวกนั้นได้ดีที่สุด ซึ่งก็คือระบบปิดของ Apple และสุดท้าย สาม. พอทุกคนใช้เหมือนกันหมด มันก็ง่ายเลยครับ จะอัปเดตความปลอดภัย จะตรวจจับผู้บุกรุกอะไร มันทำได้พร้อมกันทั้งระบบ ง่ายกว่า เร็วกว่า เยอะ แต่มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นทั้งๆที่ช่วงหลังๆ Google เองก็พยายามอัปเกรดความปลอดภัยของ Android แบบสุดๆ เลยนะ นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดมากเลยว่าสำหรับ IDF แล้ว ปรัชญาของระบบปิด มันสำคัญกว่าฟีเจอร์ความปลอดภัยที่มาเพิ่มให้ทีหลังซะอีก แต่เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ในกองทัพอิสราเอลนะครับ จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกถึงเทรนด์อะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นมากในโลกของความปลอดภัยไซเบอร์ และนี่ก็คือคำถามใหญ่ที่การตัดสินใจครั้งนี้ทิ้งเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ภัยคุกคามทางไซเบอร์มันร้ายกาจขึ้นทุกวันวันๆแนวคิดแบบสวนปิด หรือ Walled Garden ที่ควบคุมทุกอย่างแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ย มันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่องค์กรที่ต้องการความปลอดภัยสูงสุดจะเลี่ยงไม่ได้หรือเปล่า นี่คือสมรภูมิรบทางเทคโนโลยีบทใหม่ ที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ